อ่า ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะ พี่อุ๊บวิริยะนะฮะจากช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะอยู่กับครูชาไทยชาไทย Channel นะครับ ขับรถโอ้โหวันนี้กี่จังหวัดแล้วมาจากเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี ตอนนี้เข้าสุพรรณบุรีกำลังจะไปอ่างทองนะครับอ่าเมื่อกี้ไปที่กาญจนบุรีนะฮะ เคสที่ อ่าร่างทรงร่างทรงท้าชน ร่างทรง ที่ใช้มือจับอนาจารของสงวนผู้หญิงนะครับ ที่บอกว่าเป็นร่างทรงรักษาคนป่วยนะครับ หมอปลาไปท้าชน ไม่เจอใครนะที่บ้านนะเจอแต่ญาติญาติเขาก็มีนักข่าวไปนะฮะนักข่าวไปกันหลายคนเลยนะครับหลายสำนักเลยครับมีอมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวี ช่องแปดนะครับนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาไม่อยู่นะฮะ แล้วก็จะมีญาติญาติพี่น้องเขามาโวยวายนะครับ ก็เลยเกิดการปะทะคารมกันนะครับ โดยคุณน้ำฟ้าหมอปลานะพี่อุ๊บก็โดดเข้าร่วมช่วยนะครับ ก็ถือว่าอ่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะ ปรากฏว่าเขาไม่อยู่นะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ เสร็จแล้ว ครูชาไทยก็เป็นโชเฟอร์นะวันนี้ครูชาไทยจะต้องขับรถหก หกจังหวัดเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับราเพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง กรุงเทพนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปอ่างทองนะฮะจะไป หมอปลาจะไปปราบผีที่ต้นโพนะฮะบอกว่ามีคุณยายแก่ๆบอกว่าที่ที่ต้นโพ ที่บ้านแกมีผีมีอะไรเข้ามานะก็จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวครูชาไทยก็คงจะถ่ายคลิปมาฝาก แล้วก็เย็นนี้คงจะมีข่าวออกกันหลายสำนักนะครับ ก็อย่า อ่า <laughs> พี่อุ๊บก็อีกบทบาทหนึ่งนะครับ สวมบทแม่ค้าปากจัดช่วยปกป้องหมอปลากับน้ำฟ้านะครับ วันนี้หน้าสดเลยอ่ะ เพราะว่าต้องเดินทางหลายจังหวัด พอเสร็จจากอ่างทองก็จะไปถ่ายคลิปของรายการรายการนิกกี้ใช่ไหมฮะนิกกี้ช่อง YouTube ดังๆนะครับที่กรุงเทพ นี่ นี่ครูชาไทยหน้าเข้มเลย เฮ้ยทำไมหนวดขาวยาวไว <laughs> เมื่อวานยังขาวเลยครูชาไทยวันนี้เหนื่อยหน่อยแล้วนะครูชาไทยจะเหนื่อยหน่อยละหกจังหวัดขับรถดีนะครับพี่อุ๊บก็นั่งเป็นคุณนายกับคุณนุชลีนะน้องสะใภ้ ค่ะ รับเหรอคุณนุชลี นะครับ สู้ค่ะ สู้ตายเนี่ยจะเป็นตัวหลวง <laughs> ก็ตอนนี้สุพรรณบุรีอำเภออะไรล่ะ บางปะมาโอ้เขาบอกว่าอำเภอบางปะมาปลาอร่อยมาก นี่ตอนนั้นมันจะไปกันได้หมดเลยบางปะมาดังปลาเยอะนะครับ สุพรรณบุรีมีนักร้อง นักร้องจะเยอะเนอะนักร้องจะร้องเพลงกันดี แล้วก็มีดาราคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอสามชุกสุพรรณบุรีนะคุณฟิลกิตศักดิ์ ดารารุ่นยุค เก้าสิบ นะฮะตอนนี้เป็นผู้กำกับช่องสามค่ายทีวีซีน ที่แต่งงานกับโอเพชรดาเทียมเพชรนะครับ ก็เป็นเด็กสุพรรณบุรีนะแต่ก่อนก็จะมาเที่ยวตลาดร้อยปีสามชุก อ๋ อีกร้อยสิบหกกิโลชัยนาทสุพรรณบุรียี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกิโลแถวนี้มันมันทะลุกันได้หมดเลยเนาะเออดีจังเลยเนาะเมืองไทยเราสามารถไปไหนได้ทั่วเลยมันสามารถทะลุกัน ชาไทยเหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าแข็งแรงดีแล้วขับดีๆเดี๋ยวมีทิป <laughs> เดี๋ยวดังๆแล้วคงมีคนขับรถให้ตอนนี้ขับรถให้พี่โอ๊ค เป็นเป็น ไอ้ ไอ้อะไร โอ้โห มีการไอ้ไอ้ เขาขับรถเร็วแต่ก็โอเค เดี๋ยวบอกขับรถได้กี่ปีแล้วขับรถมาได้กี่ปีแล้วครับ
ครับเป็นตั้งแต่อยู่มสอง
อายุเท่าไหร่เอ่ยมาสองสิบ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 สามสิบสี่
สิบสี่
ครับรถที่ขับได้มีรถอะไรบ้างครับ
ขับได้ขับเป็นหมดเลยครับ
รถไถรถบรรทุก
รถหกล้อขับมาแล้ว
เหรออ่าแล้วใครสอนให้ขับ
พ่อครับ
พ่อเก่งมากนะเจอวันแรกขับรถกระบะมาแต่งหน้าวอกเป็นลิงมาเลยรับที่สนามบิน <laughs> บอกทาทาครีมอะไรผิดเบอร์จำทำกันจะตายบอกเราไทยแต่งตัวตลกมากตอนนี้เขาแต่งตัวดีแต่งตัว ดูเป็นพระเอกอินเตอร์หน้าเล็กแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวก็ อ่าพรุ่งนี้ก็คงจะไปทำหน้าทำฟันทำอะไรกันที่คลินิกคุณหมอเกตที่เพชรบุรีแล้วก็บ๊ายบายอาจจะมีคอนเทนต์ตีผึ้ง อ่าจับปลาในหนองน้ำโดยพี่อุ๊บเตรียมชุดว่ายน้ำมาให้เอกคิคุงกับพี่บ่าวด้วย สดเป็นทูพีซสวยเลยแต่จับแต่งหน้าด้วยแล้วเห็นครูชาไทยจะ ทอดแหหรือเหวี่ยงแหเขาเรียกอะไรนะ
ทอดแหภาษาไทย
ทอดแห เออเห็นเขาบอกยังเขินๆดูในคลิปที่แล้วมีแฟนคลับบอกว่าถ้าถ้าทอดแหครูชาไทยยังเขินๆเขาเขิน
แหยังไม่กลาง
<laughs> เหรอมันต้องเป็นวงกลมใช่ไหมทอดให้เป็นวงกลม
ใช่ครับ
กลัวทอดทอดไปได้งูมาตาย <laughs> บางคนทอดได้งูไม่ไหวได้งูแล้วงานเข้าแน่เลยนะครับเดี๋ยวก็จะไปดู หมอปลาปราบผีที่อ่างทองที่อ่างทองเป็นบ้านพี่สาวนะไม่รู้จะจะแวะไปบ้านพี่สาวทันหรือเปล่าก็จะมีผลไม้เยอะแยะเลยบ้านพี่สาวก็ข้างหลังบ้านพี่สาวเป็นวัดโบราณสี่ร้อยปี มีงูเยอะแยะเลยแล้วก็มีแมวส่วนหนึ่งเอาไปไว้ที่อ่างทองนะครับ นะครับ นี่ใกล้ถึงสุพรรณแล้วโอ้ เขตจังหวัดมันติดต่อกันหมดเลยเนาะขับสบายๆนี่ถึงดอนเจดี ดอนเจดีสามสิบเก้ากิโลดอนเจดีมันจะเป็นที่เขาประกวดธิดาดอนกันบ่อยๆนะครับ วันนี้หน้าสดๆเนาะเหนื่อยและพักหน้ามั่งแต่งมันเหนอะหนะเพราะว่ามันร้อนแน่มันไม่หนาวเลยนะมาแต่แต่ละจังหวัดไม่หนาวเลยนะครับ นี่นะถึง อำเภอดอนเจดีหรือเปล่า ตรงไหนอะ ร้านเจ๊เตียง ครับบรรยากาศดีนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ถ่ายเป็นคลิปนะไม่ได้ไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยว่ากัน ก็อากาศสบายๆรถไม่ค่อยเยอะนะครับสุพรรณบุรีนะครับเอ่อ ครับเดี๋ยวดูคลิปครูชาไทยนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะสักประมาณครึ่งชั่วโมงสนุกแน่เลยอ่ะครูชัยทักทายช่องพี่อุ้มหน่อย
สวัสดีครับ
หาวแล้วขับไปหลับ หลับตาหลับก็ได้หนูหลับไป <laughs> ฝากช่องชาไทยชาแนลนะ
ผมเหยียบพี่จับพวงมาลัยเนี่ยผมจะหลับ
ฮะ โอ้ยไม่ไม่ไหวอะ
ผม เดี๋ยวเท้าผมเหยียบคันเร่งพี่จับพวงมาลัยเดี๋ยวผมนอนหลับ
ทำเหรอ มันทำได้เหรอ
ได้
แล้วพี่จะนั่งตรงไหน
พี่ก็นั่งตรงเดิมครับ
ถ้าเหนื่อยบอกพี่เด้อเดี๋ยวพี่เปลี่ยน
เหรอจริงจริงเหรอ นี่พูดจริงป่ะเนี่ย <laughs> ไม่กล้าโอ้ตกใจดิฉันทำไม่เป็นนุจรีนอนเธอให้สุภาพสตรีคุณชาไทยยังแข็งแรงยังเพิ่งยี่สิบยังแข็งแรงนะครับ
พูดเล่นนะครับ
ยี่สิบนี่อายุอะไร
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะประมาณนะคุณนุจรีห้าสิบได้ยังหนู
ห้าสิบพอดี
หนูอายุห้าสิบเหรอ
ได้
เหรอตองเท่าไหร่
พี่ต๋องห้าสิบ
เหรอ ห่างกันกี่ปี
กันน่าจะพี่ต๋อง พี่ต๋อง
ไม่
สี่สิบแปดปีนี้หนูสามแปดห่างกันสิบปี
อ๋อหนูกินเด็กเหรอ อ่ะหนูบอกห้าสิบเมื่อกี้ <laughs> ตกใจเออ
กันสิบปี
เราก็นึกว่าคุณนุจรีห้าสิบดิฉันก็ตกใจ สุพรรณบุรีสิบเจ็ดกิโลลงสีจะเยอะนี่วัดหรือลงสีวะชาไทย ลงสีเนาะพี่นึกว่าไอเมนวัด
โรงสีครับ
<laughs> นึกว่าเมนป่องเมนวัด
ก็เผาแกบ
ครับ
เผาเปลือกข้าว
อืม
ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ย ครับ ก็ วันนี้คงจะมีคอนเทนต์ดีๆมาเนาะจริงๆพรุ่งนี้ต้องบินไปนครพนมนะไปงานวันเด็ก ที่โรงเรียน อ่าวัด บ้านอะไรอ่ะน้อย วัดพัฒนาบ้านบ้านดงน้อยพัฒนาตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมปรากฏว่างานยุตินะครับก็เลยไม่ได้ไปทีแรกตั้งใจว่า อ่าไปแจกของเสร็จวันไปวันที่เจ็ดวันที่แปดงานเช้าแล้วก็คุณกิที่กกตูมจะมารับ ไปถ่ายกาแฟต่อเพราะว่าคุณกิคุณกิน้องน้องกิน้องนิวที่กกอกอ่ะแต่เขามีโฮมสเตย์ที่ที่กกตูมด้วยเขาก็จะเอาพี่อุ๊บกับครูชาไทยเป็นพรีเซนเตอร์เป็นกาแฟของเขาเขาก็จะมารับนะฮะก็เลยต้องเลื่อน อ๋อนี่ถึงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณแล้วนะครับก็เลยต้องเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับปรากฏว่างานหายงานหด เยอะแยะเลยคุณชาไทยก็หลายหมื่นอยู่นะนะ ทำไงคุณชาไทยรู้สึกไงบ้างเงินหายไปตั้งหลายหมื่นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ปลงนะครับ
<laughs> บอกเถอะแม่จำเนียนนะเดี๋ยวเราก็หาใหม่กันได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราก็ทำยอด YouTube กันเดี๋ยวก็แบ่งให้อยู่แล้ว <coughs> ไม่หนาวเลยมาชุดนี้สบายๆแต่ดีซอนเมื่อคืนดีมากเลยมันสบาย <coughs> มีต้นตาลข้างหลัง แต่นอนก็ยังผวากลัวเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นแต่มันสบายเมื่อคืน นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ ปิดแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเข้าไปดูปราบผีกัน
พี่พี่ก็พูดว่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อุ๊บวิริยะรายงาน
เหรอขอ
แบบนักข่าวไง
ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้อุ๊บวิริยะรายงานจากช่องอุ๊บวิริยะ Channel และอย่าลืมติดตาม ช่องชาไทย Channel นะครับดันให้ถึง หมื่นห้าพัน นะครับใครเป็นคนที่ หมื่นห้าพัน มาพี่จะให้ทองหนึ่งป้อง ใครเป็นคนที่หนึ่งหมื่นห้าพันมา เดือนนี้ขอให้ชาไทยหนึ่งหมื่นห้าพันนะ เดี๋ยวช่วยกันทำคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทอดแห เดี๋ยวเขาจะไปทำหน้าทำตาทำหล่อกัน นะครับเออจริงๆให้ครูชาไทยใส่ชุดว่ายน้ำถอดเสื้อลงหนองน้ำด้วยก็ได้ แบบชายทะเลก็ดีนะ ยอดน่าจะขึ้นนะ <laughs> นะครับ bye bye นะพอละโอเคครับ เดี๋ยวคุยกันนะครับสวัสดีครับ ชาไทย Channel โอมยัช Channel ครับ มาดามนุช Channel ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอออีช่องมาดามนุชไม่เห็นโพสต์อะไรเลย
เออไม่ลงคลิปเลย
เออ ไม่เห็นมีหาอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว